ได้เล่นเกมเทเลทับบี้แล้วไปกันเลย เล่นไหนดี บ้านฮาโลวีน เป็นผู้รอดชีวิตละกัน ชื่ออะไรวะ ว้าวหัวฟักทองเต็มเลยกูหนีแล้ว คัสตาร์ด คัสตาร์ดอยู่ไหน โอเคอยู่ที่อุ้ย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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าจ้วงกูอย่าจ้วงกู โอ้ โอเคเนี่ย มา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  นี่ไงนี่ไงนี่เจอยัน ไหนวะ มันมีอยู่ข้างล่างเลยเหรอพี่ ต้องเล่นใหม่ละ เฮ้ยเฮ้ย มีเช็คคิวเพื่อ โอเค นี่ต้องยืนแอค อุ้ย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  ตัดไปตอนที่ได้เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมได้เลยแล้วกัน มาแล้ว มาใหม่ เมื่อกี้มันตายเลย อุ้ยอุ้ยเยี่ยมเต็มเลยเยี่ยมเลย ตอนนี้ได้8ถ้วยแล้วอุ้ยนี่ถ้วยถ้วยถ้วย yes เก็บไป9มาตา yeah ที่ไหนว่า วินี่ไงนี่ไง อุ้ย ปวดขี้แล้วก็ไม่บอกกู อุ้ยโอ้ยโอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ต้องเล่นใหม่ละ อุ้ยเอ้ยทำไมกูรู้ไม่ได้อะ มีต้นไม้แล้วโอ้ยเกมบั๊กกูหัวอะไรวะเกมบั๊กหรือว่ามันเป็นอยู่แล้วอ่ะ อุ้ย กูเล่นใหม่กี่รอบแล้ววะเนี่ยกูตายกี่รอบแล้ววะเนี่ย โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง มาตามาตา ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆวะ เฮ้ย เข้าไปใกล้ๆ เฮ้ยว่าเสียงมันอยู่แถวๆนี้วะ จะไปอยู่ข้างบนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอย่า อุ้ยอุ้ยเร็ว เอ๊ะ เฮ้ย ตัดไปตอนที่ได้เลยแล้วกัน ตายเป็นรอบที่100แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวขวางกูเออนั่นแหละเพื่อนดูขวางเพื่อนอุ้ยอุ้ย อย่าเพื่อน อุ้ยเป็นไงอุ้ยโอ้มาสองตัวเลย ตายไปรอบที่100แล้วมั้ง มึงให้กูไปเก็บมาตาหน่อยก็ได้มั้ง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมึงหายตรงนี้แล้วมึงไม่เก็บมาตาเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันแดงอะ ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ อ๋ออยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อุ้ยอุ้ยลาบูมบูม ลาบูมบูม แหวะ ตายแล้วกูต้องเก็บขึ้นไปเก็บให้ได้ เย้ ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้เร็ว มาตาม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  ไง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  เย้ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกตาหนึ่ง เย้ ชนะแล้วเย้เดี๋ยวไปเล่นอีกด่านหนึ่ง